สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบกับรายการนุ้ยซ่าพาแซ่บอีกคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้นุ้ยเลิกงานมาคือเก่าล่ะพี่น้อง พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งแซ่บๆ แก้วินแดดเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกค่ะ มาพี่น้อง นี่ ซี้นหลอด ซี้นหลอด เฮ็ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เนื้อแดดเดียว เนื้อวัว นี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองพร้อม หาพาข้าวพาปลามากินนำกันแซ่บๆ เด้อค่ะเด้อ <coughs> โบ้ย แบบหมาดคอพร้อมเลย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะพี่น้องเนาะ ยายก็สิดีเบิ่งแล้ว อุ่นข้าวเหนียวไว้ถ่ายะ อันพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอก กินกับอันนี้พร้อมพี่น้อง ไข่ข้าว มันใกล้เป็นโตแล้ว ไข่ไก่ ขออนุญาตใส่มือเก่าเด้อ ยังแซ่บเนาะ ลวกกันมาม่าพี่น้อง มันก็เริ่มค่ำแล้ว แสงอาจสิบ่ชัดปานใดเด้อ ผักกะสลัดคอส กะหล่ำม่วง ผักกันจองพี่น้อง กันจอง แค่ตำบักหุ่ง ไข่ลูก เอ้ย ไม่ใช่ ไข่ข้าว เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวนี้มืดไว มันสิเข้าหน้าหนาวซะเลยบุ ตำบักหุ่งเผ็ดคัก ซี้นหลอด <coughs> ซี้นแห้ง เนื้อแดดเดียว เป็นข้อฝืดๆ ลองคอบาดกันเด้อ เอา มือก็ต้องถือเข้า อ้าย ซ่า ลองคอพี่น้อง <coughs> มืดเร็วคัก ไข่ข้าว เกือบจะเป็นตัว ค่ำไวเนาะ <laughs> เลิกงานมาก็มันมืดโลด ค่ำโลด กะหล่ำม่วงนี่กรอบดีดี เมือแล้ว บ๊ายบายค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ